โอ้ยเบื่อจังเดี๋ยวนี้เพจปลอมเยอะไปหมดเลยงงไปหมดแล้วเนี่ยไหนจริงไหนปลอมอ่ะ
ไม่ต้องงงค่ะคุณน้องมันมีวิธีสังเกตเพจปลอมอยู่นะ
ไหนบอกหน่อยสิเนี่ยระแวงไปหมดแล้วไม่กล้าเชื่อแล้วเนี่ย
นี่ไงก็ดูตรงนี้มาเดี๋ยวพี่บอกให้นี่
ช่วงนี้นะคะมีเพจปลอมแอบอ้างเนื้อหารูปภาพหรือวิดีโอมาโพสต์เลียนแบบสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐ จนทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดหลงเชื่อ และสร้างความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก เพจจริงหรือปลอมต้องดูอย่างไร หนึ่ง เพจจริงต้องได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน สอง ดูรายละเอียดของเพจ เช่นวันที่สร้างเพจ หากเพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นานหรือมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเพจ ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นเพจปลอม สาม ชื่อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ มิจฉาชีพมักทำเลียนแบบ โดยเพจปลอมมักจะสะกดผิด หรือมีจุดหรืออักขระพิเศษเพิ่มเข้ามา สี่ สังเกตที่ ยู อาร์ แอล ของเพจ เพจปลอมมักเป็นคำแปลกๆ หรือไม่มีความหมาย ห้า ดูจำนวนผู้ติดตามเพจ หากมีผู้ติดตามเพียงหลักสิบหรือหลักร้อย ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นเพจปลอม ทั้งนี้หากตกเป็นเหยื่อสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวไม่คลิกลิงก์ที่น่าสงสัยไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หากคุณตกเป็นเหยื่อหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อสายด่วนยุติธรรมได้ที่ หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด